La Perouse เป็นหนึ่งในสถานที่ไม่กี่แห่งของซิดนีย์ที่มีชื่อเป็นภาษาฝรั่งเศส ตั้งชื่อตามนักสำรวจชาวฝรั่งเศสชื่อ La Perouse ที่ออกสำรวจมหาสมุทรแปซิฟิกตามคำสั่งของพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก ของฝรั่งเศส ย้อนไปเมื่อ สองร้อยสามสิบหก ปีก่อน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด La Perouse พร้อมเรือสำรวจสองลำมาขึ้นฝั่งที่นี่ ในเวลานั้นบริเวณนี้มีชาวอบอริจินอาศัยอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน ชาวอบอริจินเป็นคนพื้นถิ่นที่อาศัยอยู่ออสเตรเลียมานานหลายพันปีแล้ว La Perouse พักอยู่จุดนี้เพียง หก สัปดาห์ เขาสร้างคอกม้าหอสังเกตการณ์ปลูกพืชผัก เพื่อใช้เป็นเสบียงเดินทางต่อไปอย่างนิวแคลิโดเนีย และตั้งใจจะกลับฝรั่งเศสในเดือนธันวาคม แต่หลังจากออกเดินทางก็ไม่มีใครได้ข่าวเขาอีกเลย จึงมีการสร้างอนุสาวรีย์เขียนว่า La Perouse เคยมาที่นี่ บรรยากาศช่วงพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าของ La Perouse สร้างความประทับใจให้คนมาเยือน และดีเก็บภาพมาฝากหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ